ข้อ 12 นะคะ โจทย์บอกว่าจงแปลงเลขฐาน 8 เป็นเลขฐาน 16 นะคะ ข้อนี้เราก็จะทำเหมือนข้อที่ 11 เลยนะคะ เราจะแปลงจากฐาน 8 เป็นฐาน 2 ก่อน แล้วจะทำฐาน 2 มาแปลงเป็นฐาน 16 นะคะ อันดับแรกเราก็จะนำตัวเลขมาเรียงลงมา 4 1 2 2 5 อย่าลืมเติมจุดนะคะ 3 2 ตัวแรกเราก็จะได้ 1 0 0 ตัวต่อมา 0 0 1 0 1 0 0 1 0 1 0 1 0 1 1 1 0 1 แล้วเราก็จะนำตัวเลขที่ได้ทั้งหมดนี้มาเรียงกันนะคะ ก็จะได้เป็น 1 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 0 1 0 1 อย่าลืมเติมจุดนะคะ 0 1 1 0 1 0 ต่อไปเราจะแปลงจากเลขฐาน 2 เป็นเลขฐาน 16 คือเราจะต้องแบ่งล็อกละ 4 ตัว ก็คือเราจะแบ่งล็อกหน้าก่อน ล็อกหน้าก็คือเราจะนับจากข้างหลังไปข้างหน้า ส่วนล็อกข้างหลังนะคะ เราจะนับจากข้างหน้าไปข้างหลัง เรามาแบ่งล็อกหน้าก่อน ข้างหลังนะคะ มันไม่ครบ 4 ตัวเราก็ต้องเติมให้มันครบทั้ง 4 ตัว ก็เติม 0 เข้าไป ตัวแรกก็จะได้เป็น 8 ที่ 2 เป็น 6 ตัวนี้ก็จะได้เป็น 5 เป็น 9 เป็น 2 เป็น 4 นะคะ และเราก็จะนำคำตอบตัวนี้ มาเขียนลง คำตอบของข้อนี้ก็จะได้เป็น 4,295.68 ฐาน 16 นะคะ